วันนี้ พร้อมที่จะได้ภาพสวยๆไปฝากน้องพี่น้องเนาะขออนุญาตฝากเพลงให้กับพี่น้องนะครับ ผมจะไม่ร้องนะผมจะเปิดแผ่นให้ท่านฟังนะครับ ฟ้างามยามแลงทางทุ่งหนองหาน อายนั่งบนฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิ
ตอนนี้เรือไฟ ของอำเภอปลาปากนะครับ กำลังจุดตะเกียง หมื่นกว่าดวงนะครับ ก็กำลังจะเต็มลำแล้ว ทางนู้นนะครับเป็นอำเภอบ้านแพง ผมเองก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นลาย อะไร นะครับ แต่ก็รู้ว่าเป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ อันนี้เป็นเรือ ตรงหัวของเรือไฟเนี่ย ที่ดูเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นพญาครุฑนะครับ แล้วก็ รูปถัดไปนั้นก็เป็น รูป ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ แล้วก็ตรงกลาง จะเป็นองค์พระธาตุมหาชัย นะครับ แล้วก็ถัดไปนั้น ก็เป็น องค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ตอนนี้ยังมองภาพไม่ชัดครับ ต้อง ให้เรือนั้นออกไปที่กลางลำน้ำโขงก่อนนะครับ ถึงจะเห็นภาพที่ ชัดเจน เป็นบรรยากาศริมฝั่งด้านบนนะครับของซุ้มเรือไฟอำเภอปลาปาก ก็มีความสนุกสนานครับตามวิถีชีวิตคนทำเรือไฟ ต้องดูครับ จุดตรงกลางนั้นรู้สึกไฟลุก แรงมากเลย นะครับ ดูช่างเทคนิค ศิลปินเรือไฟนะครับ แล้วก็ผู้ควบคุมการจุดดวงไฟ จะ ทำอย่างไรครับ จะควบคุมอย่างไรนะครับ ถ้าไฟ ของดวงตะเกียงนั้น ลุกแรงจนเกินไปนะครับ ไฟแรงจนเกินไปก็อาจจะทำให้เกิด การไหม้ของ ลำไม้ไผ่ซึ่ง
ตอนนี้ลมเริ่มแรง
เป็นจุดตั้งของเรือไฟได้ นะครับ เรือไฟทั้งลำนั้นสวยงาม
ลมเริ่มแรงนะครับเราก็สังเกตดูที่ไฟนะครับว่า
ตระการตานะครับ
ตอนนี้ไฟที่ติดแล้วสนิทนะครับติดสนิทแล้วก็จะนิ่งนะครับสำหรับไฟเรือไฟนะครับ บนเรือไฟของเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ
ตอนนี้น่าจะ จุดครบทุกดวงแล้วนะครับ กระแสลมก็ถือว่าโชคดีนะครับ ลมพัดมาจากฝั่งตะวันออกคือทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ ก็ทำให้เปลวไฟของตะเกียงนั้น ตีเข้ามาทางฝั่งของ ริมฝั่งแม่น้ำโขงทางประเทศไทยนะครับ ตรงจุดตรงกลางของ องค์พระธาตุมหาชัยครับตอนนี้ไหม้ เป็นดวงไฟขนาดใหญ่เลยครับ ต้องดูที่ช่างเทคนิค นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปควบคุมไฟแล้วนะครับ ขึ้นไปควบคุมไฟ โดยใช้ผง เคมีคาร์บอนนะครับดับดวงไฟไว้ก่อนครับ ถ้า ลุกไหม้อย่างรุนแรงขนาดนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะสร้างความเสียหายกับโครงไม้ไผ่ ของเรือไฟ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่จุดเต็มตะเกียงไฟนิ่งแล้ว เมื่อลากเรือไฟออกไปกลางลำน้ำโขงแล้วจะสวยมากน้อยขนาดไหนครับ